เฌอเบ็ทพาเนี่ย
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องน้องเฌอเบ็ท Funny น้องเฌอเบ็ท Funny คะเปิดแมสด้วยค่ะลูก วันนี้นะคะ แม่อุก็มาอยู่ที่ร้านใครคะออมเล็ตร้านพ่อเอ็มนะคะ
ล้าง
อยู่ตรงหน้าโรงเรียนกรพิทักษ์ศึกษานะคะ
พ่อเอ็มกำลังติดไฟอยู่
อยู่ฝั่งตรงข้ามเลยค่ะ ตอนนี้พ่อเอ็มกำลังติดไฟอยู่นะคะ เพราะว่า ให้เพิ่มแสงสว่างให้กับร้านนิดนึงนะคะ ถ้าใครอยู่แถวนี้นะคะ หรือว่าอยู่ใกล้หรือไกลนะคะฝากแวะมาอุดหนุนพ่อเอ็มด้วยนะคะ
เรียน เลย
Okay.
อยู่ตรงหน้าโรงเรียนกรพิทักษ์เลยนะคะ ทุกคน มีอะไรขายบ้างคะร้านพ่อเอ็มมีอะไรขายบ้างคะออมเล็ต
มีขนมมีชุดค่ะมีชุดว่ายน้ำด้วยนะ
อ๋อมีชุดว่ายน้ำที่ขายดีที่สุดคืออะไรคะ
มีชุด ส่งอย่างแบด
ส่งยางแบดอ่ะ
ส่งอย่างแบดซื้อไป2 คนแล้ว
ร้องได้ไหมร้องได้ไหมอ่ะทุกคนมา
ส่ง
โอ้ นี่ทำยังไงคะลูกทำไงคะ
แบ
ยางแบ
สมานนท์แบ
ด <laughs> นี่นะคะ
สมานนท์
ก็มีเสื้อผ้านะคะ หลายรูปแบบนะคะ
90 บาท
มีเจ้าหญิงมีขนมนะคะน่ากินนะคะ
อยากเป็นเจ้าหญิง
อาจจะฟันผุนิดนึงนะคะ
อยากเป็นเจ้าหญิงนิชาที่ขี่ม้าแต่เธอกับหนูอยากเป็นเจ้าหญิงนิชาที่ขี่ม้าแต่เธอ
แต่ก็กินได้นะคะ อ๋อมีชุดเจ้าหญิงด้วยนะคะป้าทุกคนเราไปทำกิจกรรมอย่างอื่นกันดีกว่า วันนี้นะคะแม่อูก็มีกิจกรรมให้เด็กๆนะคะ คือระบายสีค่ะ เดี๋ยวเราจะไปที่ประจำของเรานะคะ อยู่ทางด้านหลังนะคะ และแล้วเด็กๆก็พร้อมแล้วนะคะ พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมทำอะไรคะลูกพร้อมทำอะไรคะ
สวัสดีค่
พร้อมระ
พร้อม
ะ
บายสีใช่ไหมนี่แล้ว
ระบายสี
อุ้ย หล่นเลยออมเล็ต
จับ มาใหม่ไม่อด
นี่
เลย
นะคะ สีแม่อูทำสีของพี่ออมเล็ตตกนะคะ
โอ้ กา
ไปเก็บเลยลูก
น้องเน
นี่จะทำแบบนี้อึ๊บ
เอาหงายเลยหงาย
น้องเน
ไหนไหม
อุ้ย
เหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิม
ขนาดหล่นยังเหมือนเดิมอ่ะยกขึ้นเร็ว แม่อูมีสมุดระบายสีมาให้เด็กๆด้วยนะ
อันนี้ขอ
อันนี้ของใครอะคะ
พี่เด็ก
แม่อูจำไม่ได้ซื้อมานานมาก
อันนี้ของออมเล็ต
อ๋อขอดูข้างในหน่อยนะ นี่นะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ตอนเด็กๆแม่อูระบายแบบประมาณนี้แหละ ออกมานะ ไม่สวยเลย <laughs> ต้องใจเย็นๆนะ ถ้าออมเล็ตอยากระบายสีสวยๆออมเล็ตก็ต้องใจเย็นๆนะ ค่อยๆละเมียดละไม้ระบายไปทีละนิดละหน่อยนะคะ
คนนั้นคือเป็ด
ส่วนของน้องเฌอเบ็ทนะ ก็จะเป็น
เจ้าดิ
อันไหนดีเงือกน้อยดีกว่าเนาะ อุ้ยน่ารักอ่ะ
อัน นี้จะมีนะอันนี้ของหนูอันนี้ของอันนี้ของหนูอันนี้ของหนู
ถ้าเหมาะสมกับน้องเฌอเบ็ท อ๋ออันนี้สองอันนี้อ๋อจะมีสติกเกอร์ให้ด้วยเฌอเบ็ทเลือกก่อนเฌอเบ็ทจะเลือกระบายสีอันไหนก่อน หรือว่าจะติดสติกเกอร์ระบายสีกับพี่ออมเล็ตก่อนดีกว่าเนาะไป
สีแดงอยู่ไหนอ่ะ
ออมเล็ตเลือกก่อนดิ
ออมเล็ตจะระบายได้ไหมเนาะมันระบายยากมากเลยนะลูก ใครระบายสวยแม่อุ้มมีรางวัลนะเอาหน้าแรกก่อนไม่เลือกหน้านะ นี่ แม่อูเห็นแม่อูก็อยากระบายนะเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่อูจะไปซื้อมาระบายบ้างดีกว่าน้องเฌอเบ็ทระบายอะไรคะลูก อุ้ยอันนี้ตัวอะไรอ่ะ นางเงือกนะ
แม่อูนึกว่าสีไห
mermaid ใช่ไหมลูก
นเข้มกว่า เนี่ย
สีน้ำตาลค่ะ
สีไหนเข้มกว่า
สีกลางค่ะอันกลางแท่งกลางใช่ไหม เอ้ยน่ารักเอาน่ารักน่ารักเลยนะ เดี๋ยวมาดูผลงานของเด็กๆกันนะคะว่า จะออกมาสวยไหมเพราะว่าแม่อูบอกแล้วไงว่าถ้าเกิดใครระบายสวยแม่อูจะมีรางวัลให้คนนั้นด้วย100 บาทใครอยากได้บ้าง เฌอเบ็ทอยากได้ไหมออมเล็ตอยากได้ด้วยเหรอ
นี่
โอ้ต้องค่อยๆระบายนะอย่าให้เลอะออกกรอบไม่ได้นะลูกเข้าใจไหมคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะผลงานของเด็กๆนะคะ มาดูผลงานกันนะคะพี่ออมเล็ตก็ได้แค่ ผมของเจ้าหญิงนะคะ
ผมนี่มัน
ผมยากไหมลูกยากไหม
ยาวมาก
ยากอยู่นะค่อยๆทำไปนะลูกนะ นี่ของน้องเฌอเบ็ทใกล้เสร็จนะเฌอเบ็ทเขา
จะแบบน่ารักอ่ะ น่ารัก
ทำใกล้เสร็จแล้วนะ น้องเฌอเบ็ทเขาก็มีความพยายามมากๆเลยนะคะแต่มาแม่อุดูไปนะน้องเฌอเบ็ทเขาใส่แมสอะไรไหนเฌอเบ็ทแม่อุดูสิว่าหนูใส่แมสอะไร
เงือก
อุ้ยใส่เจ้าหญิงเหมือนกันใช่ไหมพี่ออมเล็ต
เงือก
เฌอเบ็ทเป็นอะไรคะทำไมหนูเป็นอย่างเงี้ย
มันคือนางเงือกชุดนางเงือกมันคือนางเงือก
ก็นางเงือกไงแม่อูก็มองว่าคือเหมือนกับที่น้องเฌอเบ็ทระบายเลยถูกไหมเหมือนกันใช่ไหมคะโอเคนะคะเพื่อนๆก็รอกันแล้วนะออมเล็ตพอยังลูกกลับบ้านกันได้แล้วเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่อูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้น้องเฌอเบ็ทด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเฌอเบ็ทนะคะ โอเคบ๊ายบายค่ะเฌอเบ็ทจุ๊บยังคะไม่เห็นปากน้องเฌอเบ็ทเลยวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะที่น้อง FC นะคะมาจาก พระราม 3เลยนะแต่ว่าไม่เจอน้องเฌอเบ็ทนะคะต้องขอโทษด้วยนะคะวันหลังนะคะมีโอกาสหน้านะคะเจอกันใหม่นะคะ
ไม่ของจะแบบเสร็จแล้ว
เที่ยวเด็กตัวนี้
สวยจังเลยค่ะโอเคขอบคุณพี่ที่มาจากพระราม 3 นะคะ
เที่ยวเด็กแล้วเด็กตัวนี้อยู่เดี๋ยวมองไม่เห็นเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวตัวนี้อยู่เลย
อาทิตย์หน้าถ้ามาอีกก็แวะมาได้นะคะน้องเฌอเบ็ทกับน้องออมเล็ตอยู่ที่ร้านนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคนบ๊ายบาย
เอาไปอีกหน้าหนึ่ง
จ้ะบ๊ายบายค่ะทุกคน